กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ที่เห็นในภาพนะก็เป็นสรีระสังขารนะคะของท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อนหน้านะคะ ก็คือพระครูถาวรธรรมวินิตนะคะ พระอุปัชฌาย์หลวงพ่อรังนะคะ ท่านละสังขารนะแต่ว่ากายสังขารท่านยังออยู่ในโลงแก้ว แล้วก็ให้ญาติโยมได้มากราบสักการะนะก่อนที่จะ สลายสรีระสังขารหรือไม่ประการใดอันนี้โยมเพนไม่ทราบต้องขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในวัดนะวันนี้เป็นวันพระค่ะโยมเพนได้มีโอกาสรับหนังสือจาก พระณัฐพลประภัสโรนะคะพระลูกวัดได้นำหนังสือที่เหลือเล่มสุดท้ายแล้วมาให้โยมเพนได้อ่านนะแล้วก็ พอที่จะ ได้ถวายงานรับใช้พระศาสนาแล้วก็ถวายงานรับใช้พระพระครูถาวรธรรมวินิตหรือพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อรังและหนังสือเล่มนี้ก็มาสะดุดที่หน้า สี่สิบสามนะเป็น โยมเพนขออนุญาตเรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ธรรมของท่านหรือว่าเป็นคำสอนของท่านนะที่ฝากเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเฉลิมฉลองอายุวัฒนมงคลนะคะข้อความของหน้า สี่สิบสาม ข้อสี่มีอยู่ว่าคนอาศัยวัดนั้นหมายถึงคนที่มีอายุเป็นผู้ใหญ่แล้วเข้ามาพำนักอาศัยในวัดเพื่อปฏิบัติพระสงฆ์หรือ ทำการวัด และสั่งสอนการอบรมคนจำพวกนี้ ต้องให้หนักไปในทางธรรมอุบาสกคือผู้อยู่ใกล้พระ ซึ่งสมควรเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้อยู่ห่างไกลพระ จะพึงถือว่าเป็นเยี่ยงอย่างปฏิบัติตนได้อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ธรรมแล้วก็เป็นคำ สอนของท่านที่กล่าวถึงคนวัดนะไว้อย่างชัดเจนนะก็สะดุดข้อนี้แล้วก็นำโอวาทธรรมของท่านหรือวิสัยทัศน์ธรรมของท่านนำมาฝากพวกเรานะคะชาวบ้านพะเนียดและผู้ที่เข้าชมคลิปนี้นะคะสาธุสาธุสาธุพระครูถาวรธรรมวินิตพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อรังวัดราชบรรทมตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี